สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ ใครที่คิดจะซื้อ PlayStation Now นะครับ เป็นสมาชิก PlayStation Now นะPlayStation Plus นะครับ หรือว่ารวมไปถึงคิดว่าจะซื้อเครื่องนะ ทั้ง PlayStation Pro แล้วก็ PlayStation Slim นะฮะ แล้วก็ PSVR อุปกรณ์เสริมเกมต่างๆนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งซื้อนะ รอจนถึงวันที่ 3 เดือนหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยstore นะครับ2ที่ของ PlayStation เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับว่าวันที่ 3 ถึงวันที่ 16 มิถุนายนเนี่ยเขาจะเป็นเทศกาลที่เรียกว่า Days of Play นะครับ ก็จะเป็นการเฉลิมฉลอง PlayStation นะครับ แล้วก็จะขน ของต่างๆของ PlayStation เนี่ยมาลดกันเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็น Twitter นะครับของ PlayStation ในญี่ปุ่นนะนี่ผมอ่านไม่ออกนะครับ ผมก็ไปกด มาเรียบร้อยนะครับ ไปกดแปลมาเรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยเขาตัวหนังสือเขาอยู่ข้างบนนะเขาจะบอกว่า 14 วันที่จะเล่นนะครับ ก็ Days of Play 14 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะ มีของต่างๆตามนี้ที่ลดนะ อันแรกนะครับก็คือ PlayStation เนี่ยน่าจะลดนะครับผมทั้ง 2 ตัวทั้ง Pro แล้วก็ Slim นะ แต่ว่าลดกี่บาทอันนี้ก็ต้องรอของประเทศไทยด้วยนะครับ ประกาศนะ นี่นะฮะ ตัวปืนนะครับของ PSVR ก็ลดนะครับ ตัวแว่น PSVR ก็ลดเหมือนกันนะครับ PlayStation Plus 30% off นะครับ ลด 30% แล้วก็เกมต่างๆเนี่ยก็ลดเหมือนกันนะ อันนี้คือของญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซน1นะครับของ US กันบ้างว่าลดเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นเพจอย่างเป็นทางการของ PlayStation US เลยนะครับ ก็คือ PlayStation Blog เนี่ยนะฮะ ก็เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 22 ก็ประกาศเหมือนกันนะ ก็คือ Days of Play นะครับ ลดตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 17ของอเมริกาเนี่ยจะลดมากกว่าไป 1 วันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีอะไรบ้าง เขาก็บอกว่า Days of Play กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ ลดเกมเนาะลด PlayStation Plus แล้วก็สมาชิก PlayStation Now ด้วย นี่มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นของโซนอเมริกานะ ก็จะลด ผมว่าชุดเกมข้างบนพวกนี้อันนี้ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะ แต่ว่าที่น่าตื่นเต้นเนี่ยก็คือเกม PlayStation Hits เนี่ยประมาณ 300 บาทนะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามีหลายท่านที่เพิ่งซื้อเครื่องมาเนาะแล้วก็ ยังไม่เคยเล่น PlayStation Classic ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ วันที่ 3 เดือนหน้าเนี่ยอาจจะลดนะครับ ก็รอก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะใจเย็นๆ แต่ว่าไฮไลท์สำหรับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่า PlayStation Plus Membership นะครับ สมาชิก PlayStation เนี่ยอาจจะลด 30% นะครับPlayStation Now ลด 30% เหมือนกันน่าสนใจนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบ 1 ปีทั้ง 2 อันเลยนะ แต่ถ้าใครเติม 3 เดือนนะ PlayStation Now เนี่ยก็ 20% ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีแต่ ของ PlayStation US เนี่ยไม่ได้มีการกล่าวถึงการลดราคาเครื่องนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ VR นะ ก็จะต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคนะครับ ไม่เท่านั้นนะเขายังบอกว่า ใน PlayStation Gear Store เนี่ยลด 20% นะครับ ถ้าเกิดใช้คูปองตัวนี้นะตอนกรอก เดี๋ยวเราไปดูว่า PlayStation Gear Store คืออะไรนะครับ บ้านเราไม่มีนะ อันนี้คือหน้าตาของ PlayStation Gear Store นะครับ เห็นแล้วก็ต้องอิจฉา แต่ว่าบ้านเราไม่มีขายนะ เห็นกระเป๋าเมื่อกี้ไหมเขาดูกระเป๋า กระเป๋านี่เท่มากๆนะครับ โอ้โห สะพายไปไหนนี่ สาวก gaming ทั้งหลายหันขวับนะครับ เท่สุดๆ ก็อันนี้ก็ลด 20% ด้วยนะ ก็จะเป็นสินค้านะครับ จากเกม ต่างๆมากมายนะเนี่ย โอ้โห แต่ก็อันนี้ดูไปก็เท่านั้น ซื้อไม่ได้ <laughs> เนี่ยกระเป๋าเนี่ยครับ ประมาณ4,000 บาทนะ ลด 20% อ่ะ โอ้ สวยงาม อ๋อ ช่างมันเถอะ ซื้อไม่ได้โธ่ เราจะเห็นว่า2 store เนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะมีการลดราคานะ ในวันที่ 3 ถึงประมาณวันที่ 16 17 ก็แล้วแต่ภูมิภาคนะครับ ตอนนี้ PlayStation ของประเทศไทยยังไม่ประกาศนะ แต่ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นนโยบายของ PlayStation ทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องลดเหมือนกัน ใครจะซื้ออะไรใจเย็นๆนะครับ วันนี้วันที่ 23 นะ เหลืออีกแค่ประมาณ13-14 วันเท่านั้นเองนะ อีก 2 อาทิตย์ก็รอก่อนนะครับ รอก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดใครจะซื้ออะไรที่มันเป็นของใหญ่ๆราคาหลายพันบาทหรือว่าหลายหมื่นบาทนะครับ ก็รอก่อน ลดคุ้มกว่า หรือว่าใครจะสมัครหรือว่าต่ออายุ PlayStation Plus นะครับ ก็รอก่อน เดี๋ยวอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆมาให้เราซื้อในราคาที่ถูกกว่าปกติก็ได้ ก็หวังว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยที่ดูกันมาจนจบ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ